โอ้ <coughs> คือลมเย็นดีแท้
เออ
บรรยากาศดีเว้ย
เนาะ โอ้ ทางท่งเฮือนเจ้าคือลมเย็นดีแท้หวา
เอา มาแต่ไสล่ะอ๋อมเว้ย
ข่อยมาแต่ในบ้านพุ้นแล้ว พอดีขี่รถผ่านนี่ไง ก็เลยไปส่องเล่นนำลาวเหมือนกันนะ ไปเล่นนำลาวเหมือนกันนะ
แม่นหยังสิมายืมเงินอีกซั่นบ่บาดนี้
โอ้ย บ่ ข่อยมีอยู่
บ่
<laughs> เจ้าก็ได้
ไม่ เฮาถามตัวจักคำเนี่ยนะ
ถามหยัง
อันตัวบ่คิดอยากได้เด้บ่ผัวหั่น
อู้ย บ่ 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 ข่อยย้านได้ผัวคือเจ้าหวา
เอ้า ผัวคือเฮาเป็นจั่งใด
ได้ผัวคือเจ้ามันกะมีแต่ขี้ ขี้ ขี้โอ้ ขี้อวด ขี้เหล้า ขี้คร้าน
บ้า ขี้เหล้า ขี้คร้าน ขี้โอ้ ขี้อวด
แม่น
โอ้ย หาละหิไปหาโลด ขี่ม้าตายห้าตัวก็บ่พ้อคนคือเฮานั่นดีกะด้อ
ไอ้ซัก ไอ้ซัก ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
มันจะดีใช่ไหมอ๋อมนี่ กลิ่นดีนัก
ปัดโธ่ คอไวน์ตัวนี้ คักๆ สุดยอด สุดยอด
ดูกลิ่นแล้ว น่าจะบ่มปี 1982 นะอ๋อมเนี่ย จากกลิ่นแล้ว น่าจะผลิตจากถังไม้โอ๊กอย่างดีนะอ๋อม
ปาด ถังไม้โอ๊กพร้อมพุ้น
คนบ่มน่าจะเป็นผู้หญิงอ๋อม กลิ่นส้มๆ แหลมๆ กลิ่นฟีโรโมนผู้หญิง
กลิ่นฟีโรโมนน่ะ กลิ่นประจำตัวผู้หญิง
อายุผู้หญิงที่บ่มนี่ก็ประมาณ 30 35 นี่ล่ะอ๋อม เพราะว่ากลิ่นมันออกหวานๆ แปลมๆ ไป ไวน์องุ่นขาว ปี 1982 ชัวร์ อ๋อมเอ้ย แม่นบ่
เหล้าขาวพี่